อ่ะคุณ Shinobu อรุณสวัสดิ์ครับ
อะอรุณสวัสดิ์นะคะ Tanjiro คุง อาการเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ครับ ต้องขอบคุณที่คอยดูแลทำให้อาการดีขึ้นมากแล้วครับ เอ้า เอ๊ะ ได้กลิ่นดอกไม้ด้วยเหรอครับ
<laughs> ฉันพรมน้ำหอมที่ผสมจากเกสรดอกไม้ให้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว Tanjiro คุงจะจับกลิ่นความรู้สึกได้ทันทีสินะคะ
เอ๊ะค่ะขอโทษครับ เอ่อ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแบบนั้นนะครับ เอ่อ แค่มันรู้สึกแปลกๆ เลยเผลอพูดไปนะครับ
<laughs> เธอนี่ช่างตรงไปตรงมาจังเลยนะคะ
เอ่อ แต่ว่ากลิ่นดอกไม้นี่ช่างหอมสุดๆเลยนะครับ
เดี๋ยวคะ ขอบคุณค่ะ
ผมว่ามันเหมาะกับคุณ Shinobu สุดๆเลยละครับ
โอ้
ภายใต้กลิ่นอันหอมหวาน ยังแฝงด้วยความเข้มแข็งอันเยือกเย็นกับความบริสุทธิ์ไว้ กะและเชียวว่าผู้หญิงต้องคู่กับดอกไม้นี่แหละครับ
อืม
อ้าว อะไรกัน กลิ่นดอกไม้มันผสมปนเปจนแยกไม่ออกเลย แล้วกลายเป็นกลิ่นที่ไม่เคยดมมาก่อน แต่ว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่แย่ ต้องเป็นความรู้สึกดีใจหรือสนุกสนาน หรือไม่ก็ความรู้สึกที่ใหญ่กว่านั้น
ค่ะ Tanjiro คุง แอบดมกลิ่นความรู้สึกอีกแล้วสินะคะ
อะขอโทษนะครับ พอดีมันเผลอไปนะครับ แต่กะแล้วเชียวว่าผมก็ไม่เข้าใจกลิ่นของดอกไม้อยู่ดี แถมยังจะกลิ่นความรู้สึกที่ไม่เคยดมมาก่อนด้วย <laughs> ผมนี่ยังอ่อนหัดเลยนะครับ
อืม ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอกค่ะ อืม
อ้าว
หืม
ถูกโกรธเข้าซะแล้ว
รอยยิ้ม อืม รอยยิ้ม
เอ๋คุณ Shinobu ทำไมโกรธผมล่ะครับ
ไม่ได้โกรธซะหน่อยนี่คะ ฮึ
เดี๋ยวสิครับ จะไปไหนเหรอครับ
ฮึพอดีฉันต้องรีบไปตรวจรายชื่อคนไข้ก่อนนะคะ ฮึ
เอ๋
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ Tanjiro คุง
อ้าว ไปซะแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย สงสัยคงโกรธเราน่าดูเลย
โห Tanjiro ฉันเห็นแล้วนะ
เอ๊ะ คุณโทมิโอกะ
พูดจาสดิบดีเลยนะ ให้อภัยไม่ได้
เออ ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ไม่ไหวแล้วเว้ย เตรียมใจเอาไว้ซะเถอะ
ไม่นะครับ คุณโทมิโอกะ
ยี่
อ้า
นายนี่มัน ยี่
อ้า
โลภมากชะมัดเลยยี่
อ้า
ทำไมโคโจไม่คิดจะมองมาที่ฉันเลยเหรอเนี่ย เหนื่อยใจแท้
คุณโทมิโอกะครับ ผมบอกให้คุณใจเย็นก่อนนะครับ
Tanjiro
เอ๊ะคานาโอ
นายยังไม่เข็ดอีกงั้นเหรอ ฮะ
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ นี่มันอะไรกันนะ
คราวนี้คิดจะไปหาท่านอาจารย์อย่างนั้นเหรอ
เออ เข้าใจผิดแล้วนะ ฉันกับคุณ Shinobu นะ
หุบปากแล้วโดนลงโทษไปซะเถอะ Tanjiro
เดี๋ยวจะทำอะไรนะ ไม่นะ อย่านะ อย่านะ
นี่นะ <laughs> สงสัยว่า คืนนี้คงจะต้องจัดหนักกันทั้งคืนเลยสินะ Tanjiro คนหลายใจ ฉันจะเป็นคนดัดนิสัยให้นายเองนะ <laughs>
โทกาจัง รู้หรือเปล่าว่าวันนี้วันอะไร
อืม ไม่รู้สิ อีกครั้งแล้วงั้นเหรอ แม้ว่าฉันจะรู้จริงๆก็เถอะนะ
วันนี้น่ะเป็นวันเกิดของฉันนะ
อืม ยินดีด้วยนะ
อืม ขอบคุณนะ เออ แล้วของขวัญล่ะ
ฉันไม่มีให้หรอกนะ
เออ
อื ม
เอ้ย
อื ม
<laughs> ผมเหงานะ ที่ไม่ได้รับของขวัญในวันเกิดของผมเลยนะครับ <laughs>
อะมันแย่มากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฉันลืมไปเลย ฉันจะทำทุกอย่างให้นายก็ได้นะ
เอ๊ะ <laughs> ถ้างั้น เธอช่วยเป็นหมอนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีทางอย่ะ
<laughs> ผมน่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว หยุดร้องไห้สักทีเถอะนะ
เมื่อผมนอนตักแล้ว ร่างกายมันรู้สึกสบายเลยแฮะ อืม
อะเป็นยังไงบ้างล่ะ คาเนกิ รู้สึกยังไงบ้าง
อืม รู้สึกดีจังเลย นุ่มจังเลยนะ โทกะจัง <laughs>
อะ เอ๋ย งั้นรอเวลาเก็บร้านก่อนก็แล้วกันนะตาบ้า
ครับ <laughs>
คาเนกิเนี่ย นายเป็นเด็กหรือยังไงกันแน่เนี่ย เฮ้ย
ร้ายกาจ
ฉันเปียกแฉะไปหมดแล้วนะ
มีบางอย่างเปลี่ยนไปนะ Saeko
<laughs> ไม่เป็นไร ฉันทำได้นะ
เอออันตรายนะมองไปข้างหน้าด้วย
ทาคาชิ เธอนี่ช่างสุดยอดจริงๆเลยนะ
เออก็สุดยอดมากเลยล่ะครับ Saeko
งั้นก็จัดการพวกมันให้เรียบไปเลยนะ
ครับจะกลับพวกมันให้เรียบไปเลย
งั้นก็ไปกันเถอะ
อ๋อ อิสกิเธอต้องการอะไรไหม
เอ๋ที่ฉันต้องการจู่ๆมาถามอะไรกันเหรอคะเนี่ย
ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว เอาละพูดมาสิ
ยังไงมันก็เป็นอาหารอยู่แล้ว
เอา
อืม เป็นคนหยาบคายมากเลยนะคะ อืม คุณจะให้สิ่งที่ฉันต้องการเลยเหรอคะ
อ่า มันเป็นวันพิเศษอะไรก็ได้นะ
อืม ฉันน่ะ เอ๊ะ อุเอซึงิคุง ฉันต้องการคุณค่ะ ฉันต้องการที่จะอยู่กับคุณตลอดไป ฉันจะมอบให้คุณนะคะ
เออเออแน่นอนอยู่แล้วมาแต่งงานกันเถอะ
อะเอ๊ะ <laughs> คิดถึงจังเลยนะคะ อืม วันนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ รู้สึกเหมือนคู่รักเลย ไม่สิไดฮะจังก็อยู่ด้วย เหมือนคู่สามีภรรยาเลยค่ะ เอ๊ะ ฉันกำลังคิดอะไรอยู่กันแน่คะเนี่ย ไม่นะ ไม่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  ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าจะคิดแบบนี้น่ะ มันหยาบคายทั้งกับอุเอซึงิคุงและเด็กคนนั้นน่ะสิคะ อุเอซึงิคุง เอ๊ะ
เป็นไรไป
อุเอซึงิคุง อา ว่าแล้วเชียว ฉันก็ชอบเขาเหมือนกัน ยอมแพ้ไม่ได้ ฉันมันเป็นเด็กไม่ดีเลย
นี่อิสกิเธอร้องไห้ทำไมเหรอ
ฉันไม่ได้ร้องซะหน่อยนะคะ มีอะไรมาเข้าตาก็ไม่รู้
ไม่เอานะฉันจะอยู่กับเธอเองไม่ต้องร้องนะ
ค่ะ ฉันชอบอุเอซึงิคุงที่สุดเลยนะคะ
อ่าอ่ารู้อยู่แล้วล่ะฉันก็ชอบเธอเหมือนกันนะอิสกิ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาละเรากลับไปเตรียมงานที่บ้านกันเถอะ
ค่ะ ไปกันเถอะนะคะ อุเอซึงิคุง จะต้องเป็นของฉันให้ได้เลยนะคะ
ร้ายกาจ
ฉันคิดว่ามันสำคัญมากจริงๆ
มิยุกิ เป็นอะไรสำหรับฉันเหรอ
หืม
แค่ลองถามดูนะ
ในกรณีของท่านพี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเรียกว่าซิทคอนเลยนะคะ
เออคือ
อะ ท่านพี่ของหนูน่ะเป็นห่วงหนูมากๆเลยล่ะค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล เออคุณมิยุกิ เว้นแต่น้องสาวของฉัน
อะอ๋อ
ปากช่างพูดเก่งจังนะ เดี๋ยวจับหุบปากซะหรอก
ทะ ท่านพี่
ล้อเล่นนะ
แต่ว่าท่านพี่
มิยุกิ
อะคุณ ทัตสึยะ
เราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้
เราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้
นี่มิยุกิ ฉันแค่ล้อเล่นเองนะไม่ต้องฝืนเรียกก็ได้
เอ๊ะคือว่าท่านพี่คะ อย่ามาล้อเล่นกับหนูสิคะ
โทษทีนะมิยุกิ
ถ้าคิดจะจูบหนูแล้วก็หหนูไม่รังเกียจหรอกนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นก่อนสิ
ท่านพี่มาจูบหนูเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนสิครับคุณมิยุกิอุ๊บ
ท่านพี่น่ะ ต้องเป็นของหนูเท่านั้นนะคะ <laughs> ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าอยากเห็นรอยยิ้มของคนนี้บ้างจัง คนคนนี้ยอมรับฉันอย่างที่ฉันเป็น
คุณหมอฟอร์เจอร์คะ ภรรยาของคุณน่ะ มักจะบ่นในที่ทำงานตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
แต่ว่านั่นคืออาจจะเป็นความเอาแต่ใจของฉันเอง บางทีคนที่ทำให้คนนี้มีความสุขอาจจะไม่ใช่ฉันก็ได้ แต่ว่าทำไมกันล่ะถึงได้เจ็บ เจ็บหน้าอกมากๆเลยหรือเปล่านะ แต่ว่าทำไมกันล่ะ ในฐานะยอฟอร์เจอร์ที่สามารถอยู่เคียงข้างกับคนนี้ได้ จะต้องทำให้มีความสุขมากขนาดนี้เลยได้ไหมนะ ค่ะ คุณลอยคะ
มีอะไรเหรอครับคุณยอ
ฉันน่ะอยากพยายามให้มากกว่านี้นะคะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
ในฐานะภรรยาของคุณและเป็นแม่ของคุณอาเนียด้วย อยากจะทำให้ได้ดีมากกว่านี้นะคะ
ไม่ต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นก็ได้นะครับยังไงภรรยาของผมก็ต้องเป็นคุณยออยู่แล้วนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลอย งั้นก็รีบกลับบ้านกันเถอะนะคะ
อืมนั่นสินะรีบกลับบ้านกันเถอะ
คุณฟิโอน่าถึงจะเป็นคนสวยแค่ไหนก็ตาม ยังไงฉันก็เป็นภรรยาของคุณลอยที่เหนือกว่าให้ได้เลยค่ะ
ย่ำค่ำเอ้ยไปพูดอะไรกับคุณยอแบบนั้นกันละเนี่ยให้ตายสิเกือบล่มแล้วไหมล่ะ
Oh my God!
คุณ Makima น่ะเคยจูบมาก่อนไหมครับ
ทำไมล่ะ อยากรู้เหรอ ว่าไปนั่น
เอ๊ะนี่ทำเพื่อผมเลยเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยว
ฮะ
จูบที่แท้จริงน่ะ ต้องรออีกหน่อยนะ
อุ้ย
หืม เป็นอะไรไปเหรอคะ
แล้วจะรออีกเมื่อไหร่ล่ะครับ
ก็ต่อเมื่อเธอต้องทำผลงานชิ้นใหญ่ให้ฉันดูก่อนแล้วนะ
พูดจริงเหรอครับ
จะโกหกทำไมกันล่ะ ก็เธอพยายามทำงานหนักขนาดนี้เลยนี่นา
ถ้างั้นผมต้องพยายามปราบปีศาจที่แข็งแกร่งให้ได้เลยเพื่อที่จะได้จบกับคุณมาคิมะตามสัญญานะครับ
ได้สิ ฉันให้สัญญาเลย ไม่ใช่แค่จูบนะ จะทำอะไรกับฉันก็ได้เลยนะ เท่านี้เธอต้องทำให้ได้แล้วกันนะ
ได้เลยครับคุณมาคิมะผมจะทำให้เต็มที่สุดใจไปเลยละครับ
<laughs> ฉันจะรอดูผลงานของเธออยู่นะ เนนจิคุง
もう一回抱きてえな。
เอ่อคุณ Saori ครับคุณ Saori ผมกับโคกะคนไหนสำคัญกว่ากันเหรอ
อืม โคกะสิคะ
เออ
อืม น่ารักจัง
ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงเปลี่ยนไปเมื่อมีลูกเขาให้แล้วเออ
อืม เซย่า นี่เพกาซัสเซนคนใหม่นะคะ
โอ้โหเอ็นดูเหลือเกินอืมคิดก่อนคิดก่อน
อืม
อืมอืมใช้หมองใช้หมอง
อืม
เออคุณ Saori
อะ คะ
ในฐานะลูกผู้ชายขอรับผิดชอบเองนะ
คือว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมนะคะ
คุณไม่ต้องห่วงนะครับถ้านั่นเป็นลูกคุณแล้วก็ต้องเป็นลูกผมด้วย
เอ๊ะ
เพื่อไว้ข้างหน้าของโคกะที่เขาจะได้รับสืบทอดเพกาซัสคอร์สได้อย่างหมดห่วงแล้วล่ะครับ
เธอจริงจังไปหรือเปล่าคะ เซีย ฉันเองก็ดีใจที่เธอพูดแบบนั้นนะคะ
มันก็แน่อยู่แล้วนี่ครับ
พวกเรามาพยายามเลี้ยงดูเขาให้เติบโตเป็นเซนต์แบบเธอให้ได้เลยนะคะ
ได้อยู่แล้วครับคุณ Saori ถ้าเขาโตขึ้นเราก็ฝากให้คุณชัยนาช่วยเป็นอาจารย์ให้เขาด้วยกันแล้วกัน
ก็ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนเธอก็ต้องเป็นโกคอสซาจิทาเรียสต่อจากไอโอรอส และช่วยปกป้องฉันกับโคกะด้วยนะคะ
ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะปกป้องทั้งคุณ Saori และโคกะด้วยชีวิตทั้งหมดที่มีเลยล่ะครับ
<laughs> ขอบคุณนะ เซีย
ดูเหมือนคุณ Saori จะตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าโคกะ
อย่างนั้นเองเหรอ
เดี๋ยวสิ ภาษาของนายคล้ายกับของฉันเลย
นายต้องการจะพูดอะไรกันแน่เนี่ยเฮ้ยกุหลาบงามคุณ Saori
ฮิฮิฉันได้ยิน นายบอกว่านายจะรับผิดชอบนะนะ ดูเหมือนเซย่าเลยเนาะ ไม่ใช่ไร่กระหล่ำปลีหรอกมั้ง มันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าจะไม่มีเลย ตามเลยก็ตาม
ฮะอะไรเนี่ยเออ
เฮ้ย เซย่ามองมาสิฟะ
เออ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 
เอาเถอะหน้าฟังให้ดีนะเว้ย นายน่ะโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้เป็นองครักษ์ให้กับคุณ Saori ในฐานะโกเซนแล้วนะ
เอ๊ะก็ใช่แล้วมันยังไงเล่าเฮียวกะ
ทำไมถามแบบนั้นกันเล่าถ้านายรักคุณ Saori จริงแล้วล่ะก็นายต้องเชื่อมั่นในตัวของคุณ Saori ไว้นะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วล่ะนะแหมเฮียวกะนี่แล้วก็ฉันก็ต้องคอยปกป้องคุณ Saori กับโคกะไว้ให้ได้เลยคอยดูสิ
ออนเซ็นที่นี่ดีเนอะ มีเวทมนตร์กักเก็บความร้อนอยู่ซักพักหลังออกเดินทาง มันอบอุ่นมากเลย
หืมออนเซ็นงั้นเหรอ คือว่า ออนเซ็นนั้นมีผลทำให้ผิวสวยด้วยเหรอคะ
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นวันหยุดคราวหน้าไปเที่ยวพักผ่อนกันไหม
ฮะ จริงเหรอคะ ไปแน่นอนค่ะ
Oh my god! Wow!
เออตั้งแต่หูเตากลับไปฉันคิดว่ามันจบแล้วในฐานะไกด์ของอินาซึมะแล้วสินะ เออดีละ
ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักนะคะคุณ Aether
โห Ayaka
<laughs> ดีใจที่รู้ว่าฮู่เต๋ายังคงมีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะคะ
มีชีวิตชีวาเกินไปจะบอกว่าพลังงานของฉันหมดลงเพียงเพื่อให้ทันกับเธอ
<laughs> เอาน่าอย่าทำอย่างนั้น แม้แต่ฉันก็อิจฉาเธอนิดหน่อยนะคะ
เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่ว่าเธอก็ด้วยเหรอ อยากถูกอุ้มให้เดินไปทั่วเมืองเหมือนเจ้าหญิงงั้นสินะ
เออฉันแค่หมายถึงการเดินเล่นรอบเมืองด้วยกันก็เท่านั้นเองนะคะ
<laughs>
เออ อืม ถ้า ถ้าหากฉันอยากเป็นแบบเจ้าหญิง เออ ค่ะ คุณจะทำเพื่อฉันได้ไหมคะ
เฮ้ย เออเออตั้งแต่คุณมีชื่อเสียงที่นี่คิดว่าทำให้เกิดความวุ่นวายมากถ้าฉันทำแล้วเราจะตกลงกันแค่จับมือไว้ตอนนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนนะคะ ถ้าผู้คนเข้าใจความสัมพันธ์ของเราผิดคงไม่ดีแน่เลยนะคะ <laughs>
ไม่ผิดหรอกเรารักกันชอบกันอยู่แล้วนะ
จะเอาแบบนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ได้เหรอหรือว่าเธอไม่ชอบสินะ
มะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ฉันก็อยากเป็นเจ้าหญิงของคุณตลอดไปเลยนะคะ
ถ้าต้องการแบบนั้นฉันจะทำเพื่อเธอเองนะ Ayaka
ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ คุณ Aether
ทางนี้ก็ด้วยนะ Ayaka
<laughs>
<laughs>
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันเกิดของท่าน Shinobu มาร่วมเฉลิมฉลองการรักษาที่ดีที่สุดกันเถอะนะคะ
หืม
นาโฮคิโยซุมิที่จริงแล้ว
เฮ้
อาเอาอีก เร็วๆนี้จะเป็นงานวันเกิดของฉัน ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ กรุณาทำตัวตามปกติกันด้วยนะจ๊ะ
เอ๋
ท่าน Shinobu พูดแบบนั้นแหละค่ะ
แล้วกันนะ
วันเกิดของ อาจารย์
ฮ่าเอาเถอะอย่างน้อยฉันก็คิดว่าเมนูโปรดของท่าน Shinobu ไว้แล้วล่ะค่ะ
อะอาโออิ ชะฉันก็ด้วยฉัน อยากฉลองกับอาจารย์เหมือนกันนะ
คานาโอ
คุณคานาโอ
ไม่ได้ฟังฉันเลยเหรอ แต่มันก็จริงนะแล้วอยู่ต่อหน้าก็ทำตัวปกติไว้เข้าล่ะ ของชอบของชอบของท่าน Shinobu มาทำกันเยอะๆเลยนะ
เอ๊ะ
เราไปทำปลาต้มขิงกันเถอะ
แหมแหมทำให้ได้นะ
อะอาจารย์ ถึงอาจารย์จะผอมไปหน่อยล่าสุดก็ทานได้น้อยลงฉันก็อยากจะให้เขากินขิงเยอะๆนะคะ
สามสิบเจ็ดกิโลกรัมเบาเกินไป
นะนั่นสินะงั้นฉันก็จะทำด้วยละกันเพราะคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยนะ
มาทำขนมสไตล์ตะวันตกกันเถอะ
ชูครีม
คาสุเทราแพนเค้กด้วยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ท่านสาวหลักความรักได้เรียนรู้วิธีการทำแพนเค้กด้วยแล้วนะ
ไอศครีม
ซุกี้เนื้อน่าจะเป็นซุกี้นะ
มาเพลิดเพลินกับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมายกันเถอะค่ะ
เอ๊ะพวกเธอคิดจะให้ฉันอ้วนกันนั้นเหรอ
อะอาจารย์คะ
อะท่าน Shinobu
ท่าน Shinobu
อย่าทำให้ฉันกลัวกันเลยนะพวกเธอนี่ละก็
ท่าน Shinobu คะจริงๆแล้วพวกเรา
อยากทำอาหารชุดใหญ่
เพื่อฉลองวันเกิดของท่าน Shinobu นะคะ
เอ๊ะ แบบนี้มันเยอะไปหรือเปล่านะ
รีบโปรดเถอะค่ะยังไงก็อยากจะตอบแทนท่าน Shinobu ที่คอยดูแลพวกเรามาตลอดเท่านั้นเองนะคะ
ขอร้องนะคะอาจารย์ได้โปรดให้พวกเราได้ตอบแทนอาจารย์ด้วยเถอะค่ะ
ขอร้องด้วยเถอะนะคะ
ฮ่าช่วยไม่ได้แล้วนะเอางั้นก็ได้ทำให้เต็มที่เลยนะฉันจะรอชิมของพวกเธอนะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ดีใจจังเลยนะที่มีพวกเธอมาฉลองวันเกิดให้ฉันแบบนี้ ฉันมีความสุขอะไรกันอย่างนี้เลยนะคะ ใช่ไหมคะ พี่คะ